ตัวโลก นั่นคือตำรวจ แกทำผิดกฎหมายฆ่าตำรวจหลายนายแล้วก็ต้องถูกจับเว้ยไม่ให้จับหรอกเว้ยแกแกทำชั่วแกยังทำผิดอีกเหรอใช่ อะไรฉันเนี่ยปีศาจกลางถนน เปิดแม่ง พระเจ้าแกเป็นใครบอกมาฉันคือนินจาเว้ยเพราะประกันนั้นนายตายงั้นเหรอ เฮ้ย แกตายซะ เกิดที่กูได้อาวุธคือได้ยินเสียงใครเดินมาแล้วกูต้องแอบไว้ก่อนเมื่อได้ยินเสียงปืนแถวเนี้ยหรือว่าอาจจะเป็นห้องนี้ เมื่ออายุเริ่มหุบปากแล้วก็ไม่ยศ ให้น่วม กระสุนอีกแค่ไม่กี่นัดเองก่อนดีกว่าลากถูกทหารมันไปไกลๆดิ กูยังไม่ตายเอ๊ะกูยังไม่ตายโอ้โห อะไรวะ เออตาย